เดี๋ยวไปดูโอกาสการลงทุนสำหรับทองคำปิดท้ายกันหน่อย เพราะว่าทองนั้นก็ถือได้ว่ารอเรื่องของ
ได้เลย
QE นะคะอย่างมากเลย เดี๋ยวคุยกับคุณณัฐพงษ์หิรัญยศิรินะคะ ประธานฝ่ายบริหารกลุ่มบริษัทในเครือ MTS Gold แม่ทองสุขค่ะ สวัสดีค่ะคุณก๊อฟคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะทองก็ยังทรงๆอยู่ในระดับสูงนะคะก่อนที่ผลจะออกมา คือตอนนี้เสียงบางท่านก็เริ่มไม่แน่ใจแล้วว่าจะพูดในแจ็คสันโฮหรือเปล่า หรือว่าจะไปกันยายนเลยนะคะ วันศุกร์แล้วคุณก๊อฟวิเคราะห์ยังไงคะ
ยังมองว่าวันนี้กับพรุ่งนี้จะเป็นวันเขาเรียกว่า เป็นได้กึ่งบอกทิศทางนะครับ
อ่าฮะ
ซึ่งเราจะเห็นว่าในอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยราคาก็เป็นไซด์เวย์นะครับ แนวรับประมาณ 1,785 เดลต้าประมาณ 1,800 ถึง 1,810 เหรียญก็
ค่ะ
ยังไม่ไปไหนแล้วจริงๆที่น่าสนใจก็คือตัวเลขเศรษฐกิจที่ออกมาเนี่ยก็ออกมาแบบผสมผสานเนาะ
อือฮึ ค่ะ
มีดีบ้างไม่ดีบ้างดีบ้างไม่ดีบ้างนะครับ ก็เลยทำให้เฟดตอนแรกทุกคนแบบโหมั่นใจมากจะลด QE เนี่ยก็เริ่ม ไม่ค่อยมั่นใจแล้ว
อือฮึค่ะ
นะครับ แต่ที่แน่ๆเนี่ย ทุกคนเนี่ยเริ่มกลัว Delta variant เพราะว่า
ค่ะ
กลายเป็นว่าฉีดไฟเซอร์ก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ
อือฮึ
อืม
ฉะนั้น ตอนนี้พอหลักการก็คือจะล็อกดาวน์อีกไหม จะปิดเศรษฐกิจหรือเปล่าหรือจะเปิดไหมฉะนั้นตอนนี้มันก็เฟดก็ยังอยากจะกระตุ้นเพิ่มนะครับฉะนั้นทำให้ราคาทองตอนนี้ก็ยังเป็นไร้ทิศทางแต่ที่เราเริ่มเห็นก็คือ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มไม่ค่อยหลุดแนวรับ แถว 1,780 เนี่ยแสดงว่าอะไรแสดงว่ามีโอกาสหนึ่งเฟดอาจจะอัดฉีด
อืม
QE ต่อไปนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อาจจะยังไม่คือต้องพยายามกระตุ้นเศรษฐกิจมากกว่านี้นะครับแล้วสิ่งที่น่าเห็นใจตอนนี้ก็คือเราเริ่มเห็นเงินเฟ้อเนี่ยมัน
ค่ะ
มาเยอะ
อือฮึ
นะครับจริงๆตอนนี้เนี่ยบางคนบอกเก็บเงินสด
อืม
อืม
ก็ไม่ปลอดภัยอย่างที่เราเคยคุยให้ฟังเพราะว่าเก็บเงินสดเนี่ยโดน
ค่ะ แล้วเงินเฟ้อสูง
เงินเฟ้ออเมริกาที่ 5% บ้านเราตอนนี้ก็ยังทรงๆนะครับแต่บ้านเราจริงๆตอนนี้ยังดีหน่อยก็คือตัวหนึ่งเนี่ยที่น่าสนใจก็คือว่าอะไรฮะทองไซด์เวย์ครับแต่บางคนบอกว่าเมื่อวานทองลงตั้ง200บาทมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ อือฮึ
กลับมาแล้วครับธีม reopening
กลับมาฮะ <laughs> บวก 150
จากที่เราพูดมาตั้งแต่
ค่ะ
บาทนะครับบาทเมื่อวานนี้ 33.2 วันนี้บาท 32.6 โอ้โหแป๊บเดียว
อือหือ
60สตางค์เกือบ 2%
ค่ะ ค่ะ
นะครับเปิดรับอะไรครับเปิดรับเรื่องธีม reopening ที่สบคก็เริ่มคุยแล้วจะเริ่มเปิดเมืองเปิดห้างกินข้าวอะไรก็คือจะเริ่ม
อือฮึ
ให้เศรษฐกิจกลับมาฟื้นนะครับฉะนั้นบาทรับข่าวดีบาทลงซึ่งแน่นอนพอบาทแข็งเนี่ยทองก็เลยร่วงเลย
อืม ค่ะ ค่ะอือฮึ
นะครับก็เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าทองตอนนี้ส่วนหนึ่งที่ขึ้นมาเยอะเนี่ยเป็นเพราะบาทอ่อน
อืม
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้พอบาทเริ่มแข็งซึ่งถ้าเกิดธีม reopening กลับมาเศรษฐกิจเริ่มฟื้นเราฉีดวัคซีนได้เยอะบาทก็น่าจะกลับไปแข็งค่าต่อได้
อือฮึ แข็งค่า ค่ะ
ก็อาจจะทำให้ทองไทยเนี่ยร่วงได้นะครับ
ค่ะ อ่า
ฉะนั้นมันอาจจะ balance กับตัวทองขึ้นฉะนั้นเราให้ทองแนวรับไว้ที่ 80 แนวต้านอยู่ที่
อือฮึ
1,810 ถ้าเป็นทองไทยอยู่ที่ 27,500 แนวต้านประมาณ 28,200
ค่ะกรอบประมาณนี้เนี่ยเอายังไงดีอะคะคือถ้าลงไปอยู่ในแนวรับก็รับได้ไหมคะหรือปลอดภัยหรือเปล่าคุณก๊อฟแนะนำยังไงคะ
เรายังแนะนำว่าช่วงนี้อยากให้ รอดูนิดหนึ่งอยากให้รอเฟด
อือฮึ
นะครับเพราะตอนนี้ดูแล้วเหมือนเฟดเริ่มลังเลลังเลและอาจจะเป็นผลบวกทำให้ทองมาดีขึ้น
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเราอย่าลืมว่าตอนนี้บ้านเรามีเรื่อง reopening theme แล้วก็คือพอเราจะ
อือฮึ
reopening บาทอาจจะเริ่มแข็งยิ่งบาทแข็งเนี่ยอาจจะ offset กับทองขึ้นทองไทยบ้านเราอาจจะทรงๆนิดหนึ่งหรืออาจจะลงด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า
ค่ะ
เราดูแล้วว่าถ้าบาทแข็งกลับไปแถว32เนี่ยจะทำให้ทองลงประมาณ300ถ้าทองเมืองนอกขึ้นอีกสัก 20-30 เหรียญก็อาจจะทำให้ มันอาจจะ balance กันทำให้ทองไทยก็จะทรงอย่างเงี้ยฉะนั้นเรามองว่ารอซื้อแนวรับสัก 27,000 หรือหลุด 27,000 เนี่ยเราว่าอาจจะเริ่มเข้าซื้อเก็บได้ถ้าเห็นโซนนั้นนะครับแต่ถ้าไม่เห็นก็เดี๋ยวรอย่อหรือรอเสาร์อาทิตย์นี้ให้มันชัดเจนว่าเฟดไม่อัด QE และมันน่าจะขึ้นต่อก็ค่อยๆซื้อเก็บได้แต่ที่
อืม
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 แน่ๆก็คือตอนนี้สิ่งที่เริ่มเห็นคือเงินเฟ้อ
ค่ะ
มานะครับใครเก็บดอกเบี้ยออมทรัพย์ตอนนี้อาจจะโดนเงินเฟ้อกินก็ซื้อทองเก็บเนี่ยยังไงก็ชนะเงินเฟ้อนะครับ
ค่ะ อ่าฮะค่ะนะ
อืมครับ
คุณก๊อฟดูแล้วเนี่ยมันมีเรื่องคาบูด้วยเหมือนกันนะตลาดหุ้นเขาบอกว่าไม่ค่อยกระทบสักเท่าไหร่นะคะ
ครับ
ยังเพิ่งเริ่มต้นอันนี้ก็เดี๋ยวรอตามสถานการณ์แต่ทองเนี่ยมองสถานการณ์นี้ยังไงบ้างอะค่ะ
เรายังมองว่าทองตอนนี้เริ่มถ้าเกิดเฟดดึง QE เนี่ยทองก็จะเป็นสถานะขาลง
ค่ะ
เพียงแต่ว่าเราจะเห็นว่าช่วงที่พอบอกดึง QE ปุ๊บเนี่ยทองก็จะร่วงไม่มากนะครับร่วงมาหมดแล้วก็คือจริงๆต้องพูดอย่างนี้ครับว่าทองจริงๆเนี่ยรับข่าวเรื่องดึง QE ไปสักครึ่งหนึ่งแล้ว
ครับ
เพราะมันลงมาเยอะมากประมาณ100กว่าเหรียญแต่ตลาดหุ้นจริงๆยังนะครับเพราะตลาดหุ้นอเมริกานี่ยัง all time high every high NASDAQ S&P นี่ยังสูงตวัดการซึ่งจริงๆตอนนี้เขาบอกว่าตลาดหุ้นอเมริกาเนี่ยน่ากลัวเพราะว่าถ้าดึง QE อย่างที่เราเคยพูดมันไม่ได้กระทบแค่ทองมันจะกระทบตลาดหุ้นด้วยเพราะว่าตลาดหุ้นตอนนี้มันถูกปั๊มด้วย
อืม
QE โดยเฉพาะตลาดหุ้นอเมริกาฉะนั้นใครโซนหุ้นอเมริกาเนี่ยซึ่งหลายคนก็คาดว่าถ้าเกิดมีแรง
ครับ
sell off ตลาดหุ้นเนี่ยอาจจะมีเม็ดเงินไหลเข้าตลาดทองด้วยแต่
อื
ค่ะ
ม
นี่ก็ต้องรอดู reaction ว่าจะลด QE แล้วจะเป็นยังไงแต่ตอนนี้
อืม
หุ้นอเมริกา all time high นะครับก็ต้องระวังนิดนึงแหละเพราะว่าถ้าใครซื้อตอนนี้ก็อาจจะ
ค่ะ
all time ดอย
อ๋อไทม์ดอยเลยเหรอคะคืออย่าง
อืม
ของอเมริกานะครับ
1,800 ค่ะ
พวกหุ้นเทคพวกหุ้นอะไรเนี่ย
1,810 ค่ะค่ะ
ใช่พวก NASDAQ S&P ตอนนี้เขาบอกว่าสูงแบบโอ้โหมันขึ้นเอาขึ้นเอาไม่ลงเลย
ค่ะ
นะครับ
ค่ะอย่างทองที่ทางMTS ให้แนวต้าน 1,810 นี่คือซึมซับเรื่อง QE ว่าสมมุตินะคะว่าถ้าเกิดว่า ทางเจอโรมพาวเวลเนี่ยไม่ได้มีการประกาศไทม์ไลน์ออกมาอันนี้ 1,810 นี่คือรับประเด็นนี้แล้วใช่ไหมคะ
เรายังมองว่า 1,810 นี่คือยังไม่ชัดเจน แต่ถ้าเฟดคือตอนนี้คำว่าไม่ชัดเจนหมายความว่าถ้าเฟดคือตอนนี้เฟดเราจะเห็นว่าเริ่มพูดว่าจะลด
อ๋อค่ะ
อันนี้คือชัดเจนว่าจะลด
ค่ะ
ถ้าเสาร์อาทิตย์นี้ออกมาอยู่ดีพูดว่า เศรษฐกิจเริ่มไม่ดีและ
อ่า ค่ะค่ะ
ชักไม่แน่ใจอาจจะไม่ลดคือพูดง่ายๆคือเปลี่ยนใจ
อืมอืม
เปลี่ยนใจปุ๊บเนี่ยทองขึ้นเลยตัวเพราะว่ามันเหมือนกับ
ค่ะ ค่ะ
พูดมาแล้วกลับคำประมาณนี้แต่ถ้าเกิดเฟดยังยืนยันว่าจะลด
ค่ะ
QE จะลด QE จะดึงตรงนี้เนี่ยอันนี้ก็จะทำให้เหรียญฟอสทองอาจจะร่วงแต่เราคิดเริ่มดูแล้วว่าอาจจะร่วงไม่ค่อยเยอะแล้วเพราะว่ามันเหมือนมันเริ่ม
อืม
รับข่าวไปบางส่วนแล้วว่าจะลด
ค่ะ
ครับ
QE
ครับ
นะครับ
คุณก๊อฟประเด็นเรื่องของสนามบินคาบูที่มีเหตุระเบิดเกิดขึ้นแล้วท่าทีของประธานาธิบดีสหรัฐก็บอกว่า สาบานเลยว่าจะเอาคืนแน่ๆมันจะมีผลทำให้บรรยากาศทองคำเปลี่ยนแปลงไปไหมครับ
อ๋อ จริงๆต้องบอกว่าเหตุการณ์ในอัฟกานิสถานเนี่ยกลับไม่ค่อยกระทบเรื่องทองเท่าไหร่นะครับเพราะว่าตั้งแต่ตาลิบันมาอะไรมาเนี่ยมันคล้ายๆเป็น
อืม ครับ
domestic war ถือว่ามันเป็นเขาเรียกว่าสงครามกลางสงครามกลางเมืองของ
ค่ะ
อืมครับ
ตัวเองมันไม่ได้เป็น global
อ่าฮะ
สิ่งที่ตอนนี้มันเป็น global เนี่ยมันน่าจะเป็นในเรื่องของ พวกเฟดพวกตลาดหุ้นจีนหรือตลาดทั่วโลกที่กำลังตอนนี้ทุกคนกำลังรอตัวเดลต้าคือตอนนี้
อืมครับ ครับ อืม
อือฮึ
ทุกคนพูดง่ายๆคือยุ่งกับเดลต้าเนี่ย
ค่ะ
ตรงซาบูอัฟกันเนี่ยคือก็ไม่ค่อยได้
<laughs>
worry ละเพราะว่าอันนั้นก็ฉันจัดปัญหาของประเทศก็ปวดหัวและอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นตอนนี้หลักการคือต้องดูว่า
อ่าค่ะ อืมอืม
เราจะอยู่กับเดลต้ายังไง
ค่ะ
หมายความว่าทุกคนตอนนี้เริ่มรับได้แล้วว่า
อืม
มันคงปิดเคสไม่หมดหรอกแต่ว่าก็จะต้องเริ่มเปิดประเทศซึ่ง
ค่ะ
reopening theme มันเนี้ยน่าจะส่งผลดีต่อตลาดหุ้นแล้วก็
อือฮึ
เงินสะพัดแต่ว่าพอ reopen ปุ๊บเนี่ย เรื่องเม็ดเงินเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นจะดึงจะลดหรือจะถ้าเกิดเฟดยังมองว่าต้องอัดฉีดไปเรื่อยๆจนกว่า มันจะฟื้นแล้วคนชินกับเดลต้าอันนี้จะเป็นผลดีต่อทองคำ
ขอบคุณที่รับชม TNN ช่อง 16 นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วยค่ะ เรายังมีวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจให้ดูกันอีกเพียบเลยนะคะ และถ้าหากว่าไม่อยากจะพลาดชมรายการสด ๆ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปติดตามกันได้ใน Facebook TNN Live และยังมีช่องทางอื่น ๆ นะคะ ที่สามารถรับชมกันอย่างง่ายดายเพียงแค่กดลิงก์ใต้วิดีโอข้างล่างนี้ล่ะค่ะ